เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามา วันนี้เราจะมาทำอาหารกันนะจ๊ะหนูหนู ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Cooking Mama Let's Cook นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแป้งจะมาทำเมนูใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งจะบอกว่า Cooking Mama นี้นะคะแป้งเล่นมาตั้งแต่สมัยเครื่อง Wii เลย แล้วก็ตอนที่ iPhone กำลังบูมๆเลยนะคะ เอาล่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาย้อนยุคกันนิดนึง ดูซิว่าอาหารที่แป้งทำเนี่ยจะกินได้หรือเปล่าเข้าไปกันเลย นี่ ซึ่งวันนี้นะคะแป้งก็ได้ซื้อเมนูอาหารมาเยอะแยะมากมายเลยดูสิยังไม่ได้ทำสักอันเลยนะคะเนี่ยอยากจะมาทำพร้อมๆกับน้องๆเลย เมนูแรกที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะแป้งขอเลือกเมนูที่แป้งชอบก่อนดีกว่า นั่นก็คือนี่เลยค่ะกุ้งเทมปุระ โอ้โหป๊าป๊าจะกินได้ไหมเนี่ย
ป๊าป๊าขอให้กุ้งมันไม่ไหม้แล้วกันนะมันมันจะโอเคมากเลย
เอาเลยค่ะเข้าไปกันเลย นี่เข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ จะทำออกมาได้หรือเปล่านะ <laughs> มาม่าไม่รู้ซะแล้วว่าแป้งเนี่ยเคยทำเมนูนรกของ Cooking Mama มาแล้วนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องทำความสะอาดกุ้งกันก่อนค่ะ มา โอ้ยอย่าหยุดนะ ไม่หยุดแน่นอนค่ะมาม่า เอาล่ะกุ้งมาแล้วนะคะทำความสะอาดกุ้งกันก่อนเลยทำความสะอาด กุ้งเอาหัวมากุ้งชาวร็อก นี่ดึงกุ้งออก เออฮึบเหลือหางไว้ได้ไหมโอ้ดีมากจ้ะหางนี่เก็บไว้นะจ๊ะมาม่าจะเอาไว้กินเองจ้ะอืมไปกุ้ง
มาอุชเออ
เอาล่ะเรียบร้อยค่ะขั้นตอนที่สองนะจ๊ะเมื่อเราได้กุ้งมาแล้วแล้วก็ต้องตัดส่วนผสมมา อย่าหยุดนะทำไมต้องอย่าหยุดด้วยมาม่า เอาล่ะเริ่มการหั่นผักกันเลยค่ะอันนี้คือรากบัวนะคะ มา นี่ชุบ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 นี่ไม่รู้จักแป้งเชฟกระทะเหล็กซะแล้วนี่ค่ะใส่ลงไปค่ะ โอ้โหสุดยอดต่อไปตามด้วยมะเขือมะเขืออันนี้นี่ฉันชอบมากเลยนะเพราะอะไรล่ะคะมาม่าเพราะมันสีม่วงยังไงล่ะฉันชอบสีม่วงอ่ะหั่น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 โอ้เทมปุระนะคะจะต้องมีมะเขือแบบนี้นะคะเอาเป็นทอดอ่ะแป้งก็ชอบกินเหมือนกันเรียบร้อยเมื่อเราได้กุ้งชาวร็อกกับผักเน่าๆแล้วให้เราไปชั่งและเติมน้ำหนักกันหน่อยมาทำตามที่สอนนะมาม่ายังไม่ทันสอนเลยค่ะ อ่าเริ่มการใส่ไข่แดงนะคะเอาไข่แดงมาตวงเหรอ โอเค สิบห้าเกลือสิบห้า เกลือสิบห้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอเค ใส่ลงไปในไข่แดง สุดยอด ต่อไป น้ำร้อยกรัม จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค เป๊ะยิ่งกว่าจัดวางโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะนี่มาม่าจะให้ทำไข่ตุ๋นหรือเปล่าเนี่ย ฮึบจุ๊บจุ๊บยุบยุบอย่าเลยอย่าเลยโอเค ใส่แป้งลงไปนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ แป้งมัน แป้งมันเอาแค่ห้าสิบพอนะจ๊ะ ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยมันจะเป็นแป้งแห้งนะจ๊ะ อ่า เริ่ม โอเค สุดยอด ต่อไป นั่นก็คือผงฟู ผงฟูแค่สิบพอนะคะ ปึ๊บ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  โอเค ผงฟู ถ้าใส่ผงฟูมากเกินไปจะเป็นยังไงคะมาม่า กุ้งเนี่ยก็จะกลายเป็นเออกุ้งหิมะไปเลยจ้ะ ใส่เกลือเหรอคะ อันนี้คืออะไรอะเมื่อกี้ยังไม่ทันอ่านเลย มา ไปแล้วอืออันนี้เหรอคะ คืออูมามิค่ะ เรียบร้อยนะคะ ได้ส่วนผสมเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปนะจ๊ะ หนูทำได้ดีมากเลย ชั่งทุกอย่างเนี่ยพอดีเป๊ะๆ เหมือนมาม่าตอนสาวๆเลยนะจ๊ะ เราจะมาใส่ส่วนผสมคนให้เข้ากัน มา เราจะใช้ตะเกียบ ตะเกียบนี่รูปร่างคล้ายๆไม้จิ้มฟันอยู่นะฮะ อ่ะ อึ๊บอืม เราต้องกระเด็นหน่อยกระเด็นหน่อย โอ้โห เวลาเราจำกัด โอ้โห เบาๆหน่อยจ้ะ เบาๆหน่อย มาม่า มันเบาไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้โห นั่นกระเด็น มาม่าบอกแล้ว เห็นไหม มาม่าว่าเราไม่ต้องกินกันแล้วดีไหมจ๊ะเนี่ย มาม่า ก็ ก็ชามมาม่าไม่เอากาวตาช้างแปะไว้ล่ะคะ โอ้โห เรียบร้อยนะคะ ไข่แดง มาม่ารู้สึกเสียใจมากๆ กับความติงต้องของหนู อือหือ ทำอาหารไม่ได้เรื่องแบบนี้มาม่าไม่กล้าชิมเลยจ้ะ เดี๋ยวจะให้สามีของมาม่าชิมแทนแล้วกันนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เป็นส่วนผสมของการชุบแป้งค่ะ ลองเข้าไปดูกันดีกว่า ไปเลยค่ะมาม่า การชุบแป้งนี้นะจ๊ะ จะต้องชุบให้มันพอเหมาะพอควร กุ้งของเราเนี่ยก็ต้องนี่ นี่ดู โอเค ตัวแรกผ่านไป โอ้โห ต้องทำให้เร็วกว่านี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวกุ้งกระเด็นอีก มา ตอนนี้ผัก ผัก อืม โอ้โห ผักนี้ต้องแช่ด้วย อันนี้คือมะเขือยาวนะจ๊ะ ของโปรดของมาม่าจ้ะ อันสุดท้ายนะคะ เป็นรากบัวค่ะ โอ้โห เรียบร้อย เมื่อชุบแป้งเสร็จแล้วนะคะ แป้งคิดว่าอันต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นการทอดแน่นอน ดีมากจ้า ฉันอยากให้เธอชุบแป้งอย่างเดียวไม่น่าทำอาหารเลยนะจ๊ะ เอาละจ้ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ โอ้ย ฉันสงสารสามีฉันจริงๆเลยที่ต้องกินฝีมือเธอเนี่ยอะ ไปทอดกันเลยดีกว่า ปู้ฮู้ เอาล่ะ มาถึงการทอดกันแล้วค่ะ วิธีนี้เนี่ยจะเป็นการทอดที่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อึ๊บ เราจะใส่ลงไปนะคะ นิดหน่อยก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแบบซ้ำๆกัน อันนี้ได้แล้วเหรอ อ่า โอเค นี้ได้แล้ว อันนี้ได้ยังอ่ะ เดี๋ยวนะ มันจะมีลูกศรขึ้นนะคะว่าได้หรือไม่ได้ อันนี้เราไปด้วยดีกว่า อันนี้ดูไหม้แล้วอ่ะ โอ้โห ทำไมไม่บอกล่ะ อันนี้ได้แล้วแหละ โอเค โอ้ยทำไมไม่บอกเลยมาม่าฮะ เธอน่าจะมีจิตวิญญาณของการทำอาหารเองนะจ๊ะ ฉันพูดเลย นี่ได้แล้วค่ะ เออ มันจะสีมันจะดูแบบน่ากินอ่ะ อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้วเหมือนกัน โอ้โห เน่าไปสามชิ้นนะคะ มะเขือ มะเขือน่าจะได้แล้วนะ มะเขือน่าจะได้แล้ว โอ้มะเขือยังไม่ได้ เออดี ฉันไม่ชอบกินมะเขือ แต่มาม่าชอบกินนะจ๊ะ เรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เรารอคอยนั่นก็คือ เทมปุระได้ทำการสำเร็จแล้ว ไหนลองดูสิ เย่โอ้โห เธอเป็นลูกศิษย์ที่ดีของฉันจริงๆ เอาล่ะสุดยอดมากๆเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะน่าจะให้สามีฉันลองกินดู โอ้โห นี่มันกุ้งเทมปุระหรืออะไรเนี่ยขอกินหน่อย อร่อย อร่อยใช่ไหม อร่อยมาก อร่อยกว่าเมียฉันทำอีกนะเนี่ย อืม สุดยอด ถึงจะไม่มีมะเขือฉันก็ชอบเหมือนกัน คะแนนดาวจะได้เท่าไหร่ สองดาว ได้แค่สองหัวใจก็พอ อีกหัวใจหนึ่งขอให้มาม่าคนเดียว เมนูต่อไปจะเอาอะไรดีนะ ซึ่งเราทำกุ้งเทมปุระมาแล้วนะคะ แป้งก็อยากให้เป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ งั้นเราจะทำทาโกยากิกันต่อเลย เริ่มการทำ เอาละเข้าไปกันเลย ไม่รู้ว่าจะทำออกมาได้หรือเปล่านะ เพราะว่าทาโกยากิเนี่ยเป็นของขั้นเทพสุดๆ เริ่มไปที่อันแรกนะคะ นั่นก็คือเอาไปแล่ค่ะ อืม วันนี้มาม่าเนี่ยจับปลาหมึกทะเลมาให้หนูตัวเบ้อเร่อเลยนะจ๊ะ เริ่มการหั่นปลาหมึกกันเลย การทำทาโกยากิเนี่ยนะคะ แป้งก็เคยเห็นเขาทำนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยทำเลย โอ้โห ปลาหมึกเหนียวมากเลยนะคะ เขาก็จะมีปลาหมึกเป็นอันเล็กๆใช่ไหมซ่อนไว้อยู่ข้างใน แล้วก็จะเป็นกลมๆที่เป็นขนมครกสองอันอะติดกันอย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะไม่ได้ทำกันจริงๆแล้ว เสร็จสิ้นเรียบร้อย โอ้โห เป็นการหั่นปลาหมึกที่ง่ายดายสุดๆ เห็นไหมมาม่าซื้อปลาหมึกที่ดีสุดๆมาเลย ทำไมมันหั่นยากจังเลยล่ะคะมาม่า ก็มันสดยังไงล่ะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการตอกไข่ค่ะ โอ้โห ตอกไข่ยังต้องต้องสอนกันอีกเหรอ เอาละใส่ โอ้โห แรงไปมาม่า มาม่าแรงไปไหม ไม่หรอก อ่า เอาตรงนี้แหวกออกมา โอ้โห น่ารักมากๆค่ะ เออ อือหือ อีกอันนึงโอ้โห ไข่แตก เอ้ย ไข่แตก มาม่าหนูขอโทษ โอ้โห ขนาดง่ายนะ เธอยังทำไข่ฉันแตกไปหนึ่งฟองเลย เอาล่ะ มาดูวิธีต่อไปดีกว่าค่ะ ผสมด้วยเครื่องปั่นนะคะ อ่า ไปกันเลย โอ้โห กำหนดเวลาให้ดี กำหนดอะไรมาม่า เครื่องปั่นนี้นะคะ เราก็จะปั่นไข่นั่นเอง เอาล่ะ กดฟืบฟืบฟืบ ใส่ของลงไป อุ้ย มาม่า มันแรงไปหรือเปล่าฮะ อ่า ใส่ลงไปแบบนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันต้องรอให้ถึงสีเขียวก่อนนะคะ เอาใส่ลงไป โอ้โห มาม่า แล้วซื้อเครื่องอันนี้มาเนี่ย มาม่าช่วย ช่วยเอาที่มันปรับได้เลยได้ไหม เอาใส่ลงไป ขิงดองนะคะอุ้ยเวลาจะหมดแล้วมาม่าเอาของมาเร็วๆอันนี้คืออะไรวาซาบิเหรอใส่ลงไปค่ะอันนี้คือซุปมิโซะนะคะอุ้ยใส่ลงไปในเครื่องปรุงด้วยเหรอเนี่ยโอเคเราใส่ซุปมิโซะทั้งหมดสองอันนะคะเพื่อความกลมกล่อมขอบคุณมากต่อไปนะคะเทลงไปในแป้งเอาล่ะดูกันเลย นี่ไงคะเครื่องทำทาโกยากิ อืมวันนี้จะได้ลองทำดูแล้วนะคะ ฮึบ เอาไม่ได้เหรอ อ๋อ โอเคต้องให้เต็มล็อกนะคะปึ๊บ รู้สึกเวอร์ชันนี้เนี่ยจะน่ารักกว่าเวอร์ชัน V เนาะ ชเวฟมันมีการพัฒนาที่สุดยอดมากนี่เราใส่ปลาหมึกลงไปแล้วฉันภูมิใจในตัวเธอมากนะจ๊ะขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการแงะหนมครกนั่นเองลองดูนะถ้าเธอทำไม่ได้เธอก็ไม่ต้องเกิดแล้วล่ะ ฉันจะไม่ได้เป็นกุ๊กเพราะวันนี้แหละนะเอาละหนึ่งสองสาม เราเราต้องทำไงก่อนพริกเหรออ๋อ เอ้าเละอ๋อ เอาเฉพาะอันที่แบบสุกแล้วนะคะ อ่าอย่างนี้ มาม่าอันนั้นเน่าไปแล้วอะค่ะโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเธอทำเน่าทุกอันก็ได้อืมยังไงสามีฉันก็กินฉันไม่ได้กิน โหงัดออกมาไม่ได้เลยมาม่าคะเสร็จแล้วค่ะโอ้โหทำเละไปอันนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาม่ากินเองจ้าอันดับต่อไปนะจ๊ะวางบนถาด ทำไมอะแค่วางบนถาดมันยากขนาดนั้นเลยเหรอเอามาม่าแอบทำให้ใหม่ใช่ไหมเม็ดนึงเนี่ย เอาล่ะเอาไปวางบนถาดอ้าว อะไรของคุณเนี่ยฮะ ปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวนี่แน่อ๋อกระเด็นหน่อยนี่แน่ นี่แน่อ่ะโอ้โหปลาหมึกแทบจะกระเด้งเลยเนี่ยปลาหมึกสดเกิน เรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยค่ะโอ้โหกว่าจะทำเสร็จนะคะถือว่าน่ากินเลยทีเดียวทุกอย่างมาม่าให้คะแนนเต็มยกเว้นการแงะ <laughs> ได้เก้าสิบสี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
อาหารชิ้นต่อไปของเชฟกระทะเหล็กนั่นก็คือ ทาโกยากิ
โอ้โหของโปรดเลย ถ้ากินใบตองได้ดิฉันกินไปแล้วเนี่ย อร่อยอร่อยอร่อยกว่าป้าหน้าบ้านอีก ขอบคุณสำหรับมื้ออาหารครับ เยี่ยมมาก ขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่าคุณให้กี่ดาวคะเนี่ยอันนี้เอาไป หนึ่งคะแนนครับเป็นอาหารที่สามารถกินได้เวลาผมขาดแคลนอาหารครับความอร่อยเท่ากับศูนย์และเมนูสุดท้ายในวันนี้นะคะเมื่อเรามีอาหารคาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีของหวานค่ะแป้งจะทำเป็นโดนัทแล้วกันนะคะดูซิว่าโดนัทเนี่ยจะเป็นยังไง เอาละจ้าวิธีการทำโดนัทนะมาม่าบอกเลยว่ามันง่ายสุดๆนั่นก็คือโอ้โหง่ายอะไรเนี่ยมีวิธีการทำตั้ง ห้าหก อย่างนะคะเอาล่ะไปใช้เครื่องปั่นกันเลยพยายามให้ดีไร้ที่ติ มาม่าไร้ที่ติดูเธอสอนฉันสิ เราจะใส่ผงฟูเข้าไปนะคะน้ำตาลทรายแล้วก็เนยแล้วก็ไข่ด้วยโอ้โหภาพน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะปั่นนะคะ อ่า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นกระเด็นออกมา ขอโทษ อ่ะขอโทษขอโทษอ๋อต้องค่อยๆปั่นต้องค่อยๆปั่นเอ๊บ เครื่องปั่นนี่มาม่าซื้อมาจากไหนเนี่ยอ๋อมาม่าซื้อมาจากคลองถมนะจ๊ะพอดีมันลดราคาโอ้โหมาม่ามันกระเด็นอีกแล้วเนี่ย หืม ไม่ได้เรื่องเลย จบหลักสูตรนี่เดี๋ยวขออนุญาตซื้อเครื่องปั่นให้มาม่าใหม่เลยแล้วกันนะคะ เหตุเกิดที่เครื่องปั่นงั้นเหรออุ้ยเอาล่ะหลังจากที่ได้แป้งเน่าๆมาแล้วนะจ๊ะก็เอาไปแช่ตู้เย็นจ้ะ
การแช่ตู้เย็นยังต้องสอนกันอีกอะเนี่ยเอาล่ะเอาแป้งไปแช่ตู้เย็นจ้ะ อ๋อต้องเอาของออกก่อนนะคะอือ เอาของออกมา อ๋อต้องมีการจัดของด้วยอืมอืมอืมโอเค กระเด็นไปข้างๆ ฟึบ ต้องเรียงนะคะเรียบร้อยค่ะ อ๋อ มาม่าให้เรามาเคลียร์ตู้เย็นให้นะคะขี้เกียจละสิเนี่ย
แน่นอนจ้ะตู้เย็นมาม่าเนี่ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ที่สามีซื้อมานะคะ
เอาล่ะถึงคราวที่เวลาเราทำโดนัทนะคะเราจะต้องปั้นแป้งค่ะ มาขอปั้นแป้งหน่อยพรึบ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 
อืมแป้งมีความยาวและหนานุ่ม โอ้โหโดนัทของแป้งต้องน่ากินมากๆแน่ๆเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลาจะหมด
เอาลืมดูเวลา โอ้โห นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนูควรดูเวลาก่อนทำนะจ๊ะนี่แป้งแข็งเป็นหัวโจรเลยจ้ะเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปนะคะนั่นก็คือ ตัดตกแต่งค่ะเราจะปั๊มเจ้าโดนัทออกมานะคะ เอาล่ะ ทั้งหมดสี่อันใช่ไหม โอเค อันที่หนึ่ง อืม อันที่สองทั้งหมดสี่อันคือแถวละสี่อันนะ ทั้งหมดก็คือแปดอันปึ๊บ
อันที่หกจุ๊บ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 อันที่เจ็ดจุ๊บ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 อันที่แปดอันที่แปดโอ้โห เวลาไม่พอ
ขั้นตอนที่พีคสุดๆเลยนะคะนั่นก็คือการทอดนั่นเองดูสิว่าแป้งจะทอดเจ้าโดนัทไหม้หรือเปล่านะคะ เอาล่ะใส่ลงไปเลย
ชเวฟชเวฟ เร็วไปโอเคโอเคเราจะให้ถึงประมาณสีนี้นะคะสีฟ้า
โอเคอันนี้กำลังสุกพอเหมาะนะคะพอเหมาะเลยแล้วก็สามารถเอาขึ้นได้ นี่โดนัทของเราดูน่ากินสุดๆเลยค่ะ
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเหรอจ๊ะเนี่ยมาม่ารอตั้งนานนะจ๊ะ เอ้ยดีจังเลยที่โดนัทไม่ไหม้เอาล่ะต่อไปคือการจุ่มช็อกโกแลตมาม่าชอบเมนูนี้มากเลย
เพราะอะไรเหรอคะมาม่า
เพราะว่ามาม่าชอบเอานิ้วจุ่มลงไปแล้วก็กินเลยเอาไปไป
โอ้
การทำโดนัทช็อกโกแลตที่ดีเอามีมีกระดูกด้วยเอากระดูกมาทำไม
มันเป็นการหลอกด้วยนะคะ
พอดีมาม่าแทะแล้วเหลือน่ะหนูไปเอามาจากไหนล่ะจ๊ะเนี่ย
โอ้ ดูสิโดนัทน่ากินฝุดๆเลยวู้ฮู้ โอ้ตอนดึกๆแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าถ้ามีโดนัทสักชิ้นเนี่ยคงจะอร่อยน่าดูเลย
ได้แปดสิบสามคะแนน เหตุผลขอคอมเมนต์ว่าหนูขี้โม้เกินไปหน่อยจ้า
เอาล่ะให้สามีมาม่ากินค่ะ
เอ
เมนูประจำวันนี้ของเชฟกระทะเหล็กนั่นก็คือ
โดนัทมหาปลัยโอ้โหอร่อยมาก อือหือดำเหมือนเฮติเลยฉันชอบฉันชอบสุดเออขอกินอีกอืถ้ากินจานไปได้นี่กินไปแล้วนะเนี่ยคนทำนี่มีฝีมือมากๆอู้หู เอาไปเลยหนึ่งคะแนนไม่ใช่หนึ่งคะแนนหนึ่งหนึ่งนิ้วหัวแม่โป่ง ได้ไปทั้งหมดสองดาวเหมือนเดิมเลยนะคะโอ้ยวันนี้เนี่ยก็ได้ทำกันไปหลายเมนูมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยถ้าอยากให้ทำอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างด้วยนะจ๊ะแป้งยังเหลืออีกหลายเมนูเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย